JNO AUTO SHOP สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิดกระบะ Roller Master บันไดท้าย Step Master ชุดคานขวางสำหรับติดแร็คจักรยาน และ Central Lock ฝาท้ายสำหรับรถ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ ประตูกันค่ะฝาปิดกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ กันน้ำกันแดดกันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ มีตัวล็อกสองด้านพร้อมกุญแจล็อก รางลื่น เปิดปิดง่าย สามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้ บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดีสองชั้น พร้อมพ่นสี Powder Coat กล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างใต้ฝาปิดกระบะ สะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ แม้อยู่ในที่มืด รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีค่ะบันไดท้ายกระบะ Step Master ใช้งานง่าย ทำให้ขึ้นลงท้ายกระบะได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถหมุนไปใช้งานได้ทั้งด้านข้างและด้านท้าย พกพาสะดวก สามารถพับเก็บไว้กับท้ายกระบะได้ ผลิตจากอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมค่ะ ชุดคานขวางสำหรับติดแร็คจักรยาน ขายึดคานขวางออกแบบมาสำหรับติดตั้งกับฝาปิดกระบะ Roller Master โดยเฉพาะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ คานขวางสามารถติดกับแร็คจักรยานได้หลากหลายรูปแบบ ผลิตจากอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ